โส นาโตเมรินะอวิปวาโส กามติสังกัสสะ กัสมาตุเร เอวเมตัง ธารยามิ โส นาโตเมภันเตสังโฆ ยาสาสังเกนะสีมาสัมมาตา สามานาสังวาสาวิปุโปสถา ยาดิสังกัสสะปะตะกลังสังโฆ ตังสีมังสมุหาน
เป็นพิธี
ยาเอสายติ
ปักเขตสีมานะครับ
โส นาโต
เป็นพิธีปักเขตสีมาวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ
เม ภันเตสังโฆ ยาสาสังเกนะสีมาสัมมาตา
ก็จะได้ ปักเสา นะครับ ซึ่งเป็นเสาบอกเขตสีมา
สามานาสังวาสาวิปุโปสถา
ในขณะที่คณะสงฆ์ได้สวดสูตรถอดนะครับ <coughs> สูตรถอดในเขตบริเวณนี้ก็
สังโฆ ตังสีมังสมุหานาติ ยาสายาสมะโตธรรมติ
จะ ไม่มี
เอติสาสีมายา
ผู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าใกล้นะครับผม
สามานาสังวาสายติอุโปสถายาสาธุภาโก
เพราะว่าจะเป็น ในเขตของ เขตของ
โส
สงฆ์นะครับ
ตุหัสสะ ยาสนะธรรมติ
พระสงฆ์ก็จะยืน
โส
หัตถบาทนะครับ
ภาสริยาสโมหตาสาสีมาสังเกนะสามานาสังวาสาวิอุโปสถา
โดยหลวงปู่เวิร์นนะครับ
กามติสังกัสสะ
หลวงปู่เวิร์นคุเนสโกก็เป็นประธาน
ตัสมาตุเร
นะครับ
เอวเมตัง อารยามิ สุนาโตเมภะเตสังโฆ โยโสสังเกนะ
นี่ก็เป็นค้อนต่อเขตหลักศีลนะครับสำหรับ เจ้าภาพนะครับที่ถวายสร้างพระอุโบสถ หนึ่งหมื่น บาทจะได้ จะได้ค้อนต่อเขตหลักศีลนี้ด้วยนะครับ <coughs> นี่ก็เป็นพิธี ทางสงฆ์ที่หาดูได้ยากมากก็คือการปักเขตหลักพระอุโบสถนะครับผมก็คือจะสูตรถอดไปตั้งแต่ ก่อนจะสร้างพระอุโบสถนะครับ เพื่อที่จะขจัดสิ่งไม่ดีแล้วก็เป็นการบอกอาณาเขตแก่เทวดาแก่ ทุกสรรพสัตว์ว่าในเขตอาณาบริเวณนี้เป็นเขตที่สงฆ์ได้ทำการที่จะสร้างพระอุโบสถนะเพื่อสืบต่อต่อพระพุทธศาสนาต่อไปในตรงนี้ถือว่าเป็นเป็นประเพณีเก่าแก่นะครับซึ่งไม้ปักเขตหลักศีลนี้ก็ใช้เป็น ไม้ประดู่แดงไม้มงคลต่างๆนะครับไม้งิ้วดำ นะครับแล้วก็คณะสงฆ์ก็จะถือค้อนนะครับซึ่งใช้ในการต่อเขตหลักศีลเพื่อที่เป็นการบอกอาณาเขตนะครับผม เชื่อกันว่า หลักศีลนี้นะครับหรือหลักพระอุโบสถหลักแสดงอาณาเขตพระอุโบสถเนี่ยถือว่าเป็นไม้ที่จะปักลงไปถึงบาดาลถึงอเวจีเพื่อที่จะ ให้เรา สรรพสัตว์ใดที่อยู่ใต้พื้นดินนี้ก็จะรู้ว่าที่นี่ก็เป็นเขต ของ พันธสีมาที่จะเกิดขึ้นในอนาคต แล้วก็จะสูงขึ้นไปถึงชั้นพรหมโลกเพื่อที่จะบอกเหล่าเทวดาบอกพรหมว่า นี่คือเขตของพระอุโบสถนะครับซึ่งเทวดาทั้งหลายหรือสรรพสัตว์ทั้งหลายจะเข้ามาอยู่ในเขตนี้ไม่ได้ถือว่าเป็นดินแดนแห่งพระพุทธศาสนา นะครับนี่ก็คือเป็นการสูตรถอดสีมาเดิมเพื่อที่จะปักสีมาใหม่เมื่อพระอุโบสถได้สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็อยู่ที่พระธาตุหมื่นหินหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ ก็จะเมื่อเช้านี้มีพิธีบวงสรวงบอกเทวดาฟ้าดินบอกเทพยดาแล้วนะครับ พอคณะสงฆ์ ทำพิธีลงอุโบสถนะครับเมื่อสักครู่ที่อยู่ในองค์พระธาตุก็พเดียงสงฆ์ออกมาแล้วก็มาสวดถอดนะครับผมซึ่งพิธีการนี้ใครได้ร่วมบุญพระอุโบสถถือว่าได้บุญเยอะมากพี่ๆครับนะฮะ ซึ่งคณะสงฆ์เป็นคณะสงฆ์ ธรรมยุตนะครับในเขตนี้นะครับ องค์หลวงปู่เวิร์นนะครับรองเจ้าคณะจังหวัด กาฬสินธุ์ได้เดินทางมาเป็นประมุขประธาน ในการในบุญใหญ่ครั้งนี้นะครับผม ของหลวงปู่ศิลาติดภารกิจนะฮะที่วัดท่าสะแบงนะครับ วันนี้ก็ถือเอา ยามเป็นมงคลก็คือยามวันพระขึ้นสิบห้าค่ำนะครับที่จะได้ ดำเนินการ ค้อนนี่ก็จะเปลี่ยนเรื่อยๆนะครับค้อนนี่ก็จะเปลี่ยนเรื่อยๆเพื่อที่จะ ให้เป็นค้อนมงคลนะครับเพราะว่าขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนะฮะไม้เขตหลักศีลนี่ไม้ประแนบถือว่าเป็นไม้มงคลที่สุดนะครับเอาไว้ใช้ทำไม้ครูทำอะไรก็ได้ทำไม้คู่คำหรือทำแกะเป็นวัตถุมงคลได้ แต่ว่าที่เก่งกว่าไม้ปักเขตหลักศีลนี้ก็คือจะเป็นค้อนนะครับนะ ใครที่ต้องการจะบูชาค้อนนะฮะค้อนต่อเขตหลักศีลนี้นะครับ เดี๋ยวทางวัดคงจะบอกนะครับว่า ให้ติดต่อช่องทางไหนนะครับอยู่กองบุญละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพื่อที่จะสร้างพระอุโบสถมหาอุดนะครับ ใครที่อยากจะเป็นเจ้าภาพพระอุโบสถมหาอุด เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็จะมีค้อนต่อเขตหลักศีลนี้นะครับมอบให้เป็นที่ระลึก นะครับผมว่าครั้งหนึ่งเคยได้ ทำร่วมสร้างพระอุโบสถหลังนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวทางวัดก็คงจะออกมาแจ้งนะครับผมแต่วันนี้ผมบูชาแล้วสิบค้อนนะครับเป็นเงินหนึ่งแสนบาทก็จะได้น้อมถวาย สร้างพระอุโบสถในครั้งนี้อีกหนึ่งรอบนะครับ โดยหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอนะครับรองเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบล คณะสงฆ์ทางนั้นแล้วก็มีรองเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ธรรมยุทธ์คือองค์หลวงปู่เวิร์น คุเณสโก มาเป็นประมุขประธานในพิธีในวันนี้นะครับ สาธุเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ ว่าเราหาเป็นยังไง ต้องให้เต็มทุกช่องนะครับ ให้เต็มทุกช่อง เอาทุกช่องเลยนะพี่ๆนะครับ ขาดแม้แต่ช่องเดียวไม่ได้ท่านก็จะต้อง ทำใหม่นะครับ ก็จะต้องอยู่ในลักษณะของหัตถบาทนะครับ ก็คือชิดกันเป็นหัตถบาท นะครับ บุญใหญ่ดีเด้อพี่น้อง อันนี้คือพระสงฆ์คณะสงฆ์ทั้งอำเภอเลยนะครับ เปลี่ยนให้หลวงพ่อเนี่ย
โอ นาโต เมภันเตสังโฆ โยโสสังเกนะปิติวเรนะกาวิตาวาสุสัมมโต ยาติสังฆสะปะตะ สังโฆ ตาติติวเรนะอาวิตาวาสังสัมมาเย เยสายเต โส นาโต
เหลืออีก
เมภันเตสังโฆ
เหลืออีกห้าช่องนะครับ
โยโสสังเกนะปิติวเรนะ กาวิตาวาสุสัมมโต สังโฆ ตาติติวเรนะกาวิตาวาสังสัมมาติ ยาสายสัมโตภะติ เยสตาติติวเรนะกาวิตาวาสัสสะสัมภะโต โส ธรรมสะ ยาสังฆติโสภาสยา สัมมาโตโสสังเกนะปิติวเรนะวิตาวาโส ตาติสังฆสะ ตาสมาตุเร เอวเมตัง ภารยามิ โส นาโตเมภันเตสังโฆ ยาสาสังเกนะสิมาสัมมาตา สามาสัมมาสาหิโอสถา ยามิสังฆสะปะตะ สังโฆ